สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูก๊อฟและ
คุณครูประทีปค่ะ
ในกิจกรรมคณิตคิดสนุก
คิดสนุ ก
ครั้งที่แล้วเราได้เล่นเกมและได้เรียนรู้อะไรไปนะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้ว ลดนิ้วลงสี่นิ้ว เหลือหกนิ้ว การทำให้จำนวนลดน้อยลงแบบนี้ เราเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะคะครูทิพย์
ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าการลบ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักประโยคสัญลักษณ์การลบว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรค่ะ
ชูนิ้วขึ้นมาสิบนิ้ว ลดนิ้วลงสี่นิ้ว เหลือหกนิ้ว สิบ ลบ สี่ เท่ากับหก นี่แหละค่ะ หน้าตาแสดงประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบค่ะ
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าประโยคสัญลักษณ์การลบจะมีตัวเลข เครื่องหมายลบ และเครื่องหมายเท่ากับค่ะ
เรามาลองบอกประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบกันค่ะ น้องแมรี่มีเค้กหกชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบ่งให้เพื่อนสองชิ้น หนึ่ง สอง น้องแมรี่เหลือเค้กกี่ชิ้นคะ เรามานับเค้กที่เหลือพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องแมรี่เหลือเค้กสี่ชิ้น ต่อไปเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ เค้กหกชิ้นแทนด้วยเลขหก แบ่งให้เพื่อนแทนด้วยเครื่องหมายลบ เค้กสองชิ้นแทนด้วยเลขสอง เหลือแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เค้กที่เหลือสี่ชิ้นแทนด้วยเลขสี่ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ หก ลบ สอง เท่ากับสี่ค่ะ
พี่วิทย์มีเงินแปดบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซื้อลูกอมห้าบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่วิทย์เหลือเงินกี่บาท เรามานับเงินที่เหลือพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม พี่วิทย์เหลือเงินสามบาท เด็กๆ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ แปด ลบ ห้า เท่ากับ สาม ค่ะ
น้องแมรี่มีไอติมเจ็ดแท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ละลายไปสี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องแมรี่เหลือไอติมกี่แท่ง เรามานับไอติมที่เหลือพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม น้องแมรี่เหลือไอติมสามแท่ง เด็กๆคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไรคะ เยี่ยมมากค่ะ เด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ เจ็ด ลบ สี่ เท่ากับ สาม ค่ะ
พี่วิทย์มีปลาเก้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หายไปเจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พี่วิทย์เหลือปลากี่ตัว เรามานับพร้อมกันดังๆค่ะ หนึ่ง สอง พี่วิทย์เหลือปลาสองตัว เด็กๆ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ เก้า ลบ เจ็ด เท่ากับ สอง ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ การเขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ
ก่อนจากกันวันนี้คุณครูมีเพลงนับได้เท่าไหร่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องกันนะคะลูก
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สิบ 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 นกกระจิบบินมาสิบตัว ตัวหนึ่งมันบินหนีไป ที่เหลือไว้นับได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นับได้เก้าตัว เก้า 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 ค้างคาวบินมาเก้าตัว ตัวหนึ่งมันบินหนีไป ที่เหลือไว้นับได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับได้แปดตัว สิบ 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 นกกระจิบบินมาสิบตัว